เนี่ยเจ็บอะไรไม่รู้เป็นอยู่ข้างนี้มันทำให้เดินเซเซ
ซื้อของเล่นมาใหม่ พ่อเดี๋ยวค่อยทาสีค่อยเสร็จ
นี่ทำอะไรบ้างตรงนี้
ยังไม่ได้ทำยังไม่ถึงพ่อทางทำนอกอ่ะ อันนี้มันเป็นส้วมกระเทย เขามีสองห้องน้ำ
โอ้นี่เปิดหน่อย
มางี้พ่อมางี้
เดี๋ยวพ่อก็สำรวจ
โอ้ยยังไม่ได้เปิดไฟนี่
ยังไม่ต้องเปิด เดี๋ยวเราเข้าไปเปิด เดี๋ยวพ่อเขาแหมเธอก็เดินพ่อก็จัดการเขาเอง
พ่อดูแล้วกัน
พ่อก็จะได้รู้
พ่อดูหรือมันจะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
อ๋อนี่รอย ต่ออะไรไว้เนี่ย
ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ล้างจานไง ซิงค์ล้างจาน
มันไม่มี เลิกกันไป นี่เลย นี่ที่วางของอ่ะ
เปล่าก็คงเป็นครัวนั่นแหละ เตาแก๊สมาตั้ง
อ๋อ ไม่ได้มีครัว ห้องน้ำต้องแก้ไข
เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดคัทเอาท์ไฟก็อยู่ตรงนั้นก่อน พออยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวจะไปเปิดเอาคัทเอาท์ไฟขึ้น นี่ ไฟห้องน้ำอยู่ตรงนี้ พอที่ไฟห้องน้ำอยู่ตรงนี้ สวิตช์ไฟห้องน้ำมันต้องย้าย
ห้องน้ำก็ดี
เข้าไปดิพ่อเข้าเดินเข้าไปดูดิ เดินเข้าไปดู
ห้องน้ำก็ดี
อย่าไปโยกอย่าไปโยกเสียพอไปโยกก็เหรอ มันเสียนี่ต้องเปลี่ยน
ไม่ได้ใช้เขาไม่ได้ใช้ ทำให้เสีย นี่ใครก็ลาไว้นะ
ก็นี่ไงที่บอกพ่อเมื่อวานน่ะบอกว่าเนี่ยมันร้าวทั้งแถวเลยไง
โอ้ยเราก็ช่างมันเถอะไม่จะไปรื้อมันเรื่องใหญ่
เอาแล้วเราไม่ทำอะไรเลยเหรอ ไม่ทำอะไรเลย
ก็กลบสีที่ออกแค่นั้นนะ เอาสีมาทาเฉยๆ ถ้าไปรื้อออก เรื่องใหญ่ นี่มันร้าวเพราะมันทรุดเนี่ย มันก็ไปรื้อไม่ต้องเรื่อง ลงมา ทาสีก่อน
ก็แล้วแต่พ่อพ่อจะให้ทาก็ล่ะทาก็ทาอยู่แล้วถ้าเป็นวินก็ทาอยู่แล้ว แต่ไม่รู้พ่อจะทาหรือเปล่า
เกลื่อนที่มันนั่นเลย สีขาวไฟฝ้าย เป็นปูนหรือไม้ อ๋อนี่สีอะไรมาเลอะ ห้องนอน มันต้องแต่งเป็นสีนี้ด้วย ขอบเนี่ย ไม่แต่งก็ได้สีขอบ เราก็
ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม จริงๆเหรอไม่ต้องทำอะไรจริงๆเหรอ
เนี่ยที่ว่าราคารั่ว
อืม
แล้วนี่มันทำอะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วมันจะขึ้นทางไหนวะเนี่ย มันจังหวะพอดีฝนหายไม่งั้นก็จะ <laughs> ทำอะไรวะ ดินน้ำมันเลย <laughs> เคยใจ จบ
จบเหรอ จริงเหรอ นี่ทำเยอะมากเลยนะ
สีมาแต่ง แค่นั้น มีหลายวันว่าจะเสร็จ
ไม่ทำอีกเยอะนะแต่ถ้าเกิดพ่อจะให้หยุดเลยก็ได้ไม่เป็นไร ทำอีกเยอะเลยแหละ
ทาสีนี่ก็
ทาสีนี่ก็สักอาทิตย์หนึ่งแหละ เพราะมันต้องขูดมันเป็นสนิม เนี่ยพอดูอ่ะ ขูดมาก็สนิมก็ร่วงแล้วเนี่ย เนี่ย สนิมเนี่ย ต้องขูดหมดมันเป็นสนิมหมดเลยเป็นแผ่นๆหมดเลยเนี่ย พ่อมองไม่เห็นดิ
เกิดสนิมอีกเลย สักพักก็ขึ้น
ไฟก็ต้องเดินใหม่ ไฟก็ได้
วะ
ไฟอีกระบบไฟอีก
ไม่ไฟ แต่ละห้องมันไม่มีเลย
ไม่มี พ่อดูไม่ละเอียดอ่ะ เนี่ยดูไฟก็ต้องทำใหม่ พ่อก็ดูไม่ละเอียด เนี่ย ที่ให้พ่อดูเมื่อวานนี่ไง นี่ไฟก็ต้องทำใหม่ ไฟเมนมาจากเสาไฟฟ้ามาเข้าตรงนี้ แต่เข้ามาจำตรงข้างหลังตรงนั้นละลายหมดแล้ว
อันนี้ ไม่ต้องทำเลย
ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม ไม่ทำก็ไม่ทำไม่ทำก็ไม่ท
สวิตช์มันทำงานก็จบ
ำไม่ทำก็ไม่ทำเดี๋ยวไหม้ขึ้นมาไม่รู้นะนี่ข้างในนี่นี่ ข้างในนี่ ข้างในนี่นี่มันก็ลื้อออกมาเปิดมาเนี่ยเพียบเลยสิ่งสกปรก
นี่ ไม่ต้องรื้อมันแล้วเนี่ย มันก็นี่เป็น เมนไฟเมนใหญ่มา
นี่แล้วปลั๊กนี้ก็ต้องเปลี่ยนในสวิตช์เนี่ย แหกหมดแล้วเนี่ย นี่ต้องเปลี่ยนเนี่ยแหกหมดแล้ว
เปลี่ยนทำไม ไม่เห็นต้องเปลี่ยนเลย
จริงเหรอ
เออไม่
นี่พ่อแบบว่ากายเขาอยู่แบบว่า
ก็อย่างเงี้ยมันจะทำอะไร
ตาม
มันนี่มันเสียหายเลย เพียงแต่ว่านี่เลอะอะไรเนี่ยนะ ก็ทาสีขาวไว้ให้กันหมด
ไม่พูดถึงนี่เนี่ยแหกหมดแล้วรู้เนี่ยต้องเปลี่ยนแล้ว มันของมันจุกจิกเล็กๆน้อยๆแต่ว่า พ่อไม่ซ่อมเนี่ยข้างหลังก็พ่อก็ยังดูไม่จบเลยรายละเอียดดีเทลอ่ะ พ่อจะให้ซ่อมแบบ
ไอ้นี่อ่ะ
อย่างนี้จริงๆเหรอ
นี่แอร์
แอร์นี่เนี่ยฝ้าเนี่ยมันก็รื้อออกมาเนี่ยพ่อดูเนี่ยรังค้างคาวรังหนู แมงสาบเนี่ยรื้อมาทั้งนั้นเลยทั้งแนวเลย ที่รื้อพ่อมีรื้อพวกสายโทรศัพท์เก่านี่ออกมา
แล้วมันเข้ามาได้ไง
เข้าช่างมันเข้าได้ก็ช่างมัน
มันเข้ามาทางไหน
ทั้งไหนก็ช่างมันรู้แต่ว่าเราทำให้มันดีแค่นั้นเอง
มันไม่รู้สาเหตุว่ามันเข้ามา มันก็เข้ามาอีก
ไม่เข้าแล้วถ้าเกิดเราปิดหมดแล้วก็คงไม่เข้าแล้วล่ะ
ปิดไหน มันเข้าทางไหน
พอจะไปหาเขตอะไรตรง
ก็
ทำให้มันดีเท่านั้นเองมันไม่มีตัวแล้วมันย้ายบ้านไปหมดแล้ว แล้วสายไฟนี่ก็ต้องย้ายเนี่ยทำอีกเยอะ พอมาเปิดหรือยังสวิตช์ไฟอะไรตรงไหนเนี่ย เนี่ยวินก็เปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยที่เบิกพ่อมาเนี่ยหลอดนะ ที่เปลี่ยน
ไหน สายไฟมันจะย้ายทำไม
ไม่ใช่ย้าย ของเดิมอยู่ข้างในนี่เขาก็ย้ายโอนทำรีโนเวทมาทำไปข้างนอกแล้วสวิตช์มันก็รุ่นโบราณเพราะไม่มีใครใช้กันแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วไฟห้องน้ำเวลาจะเข้าห้องน้ำมากดตรงเนี้ยนะ จริงมันก็ต้องอยู่ตรงหน้าห้องน้ำไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าพ่อไม่เปลี่ยนเอาอย่างนี้ก็ได้คนเช่าก็เขารับได้ก็เขาเช่าไป
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
โอเคไม่มีปัญหาหรอกนี้
เรื่องเยอะ
มันเรื่องใหญ่ทุกเรื่องครับ ถ้าพ่อทำมันเรื่องใหญ่ทุกเรื่องเนี่ยแล้วสรุปแล้วเรื่องใหญ่แต่ไม่ได้ทำไงเพราะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก ไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ทำอะไรวินก็ไม่ทำอะไรเดี๋ยววินก็ทำความสะอาดทาสีก็จบแล้ววินก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ใช่
มันก็ไม่ทำอะไรแล้วเอาที่พ่อถูกใจอ่ะ แล้วถ้าที่พ่อถูกใจเพราะว่า ซื้อบ้านมาเนี่ยมันจะต้องปรับปรุงแก้ไข ไม่ใช่ว่าให้เขาเช่าแบบโทรมๆแบบนี้ อย่างพัดลมมันเนี่ยไม่ติดจะทำไง ก็ช่างมัน
อารมณ์ไหน
พัดลมระบายอากาศอันนี้ไม่ติดทำไง สายไฟอะลุงลังอย่างเงี้ยพ่อทำไง ก็ปล่อยไว้อย่างนี้
ก็มันทำอะไรก็มันเป็นตัวจ้ำเลย พอมีสวิตช์มา นี่มันก็ใช้ได้มาสวิตช์เนี่ย
ก็พ่อก็เปิดดี
มันไปไหนอ่ะ
ก็มันไม่มีหลอดไฟแล้ว
อ๋อไม่รู้มันไปทางไหน ก็เปิดดูนี่ก็มันมีหลอดมันก็ไม่ติด ก็ไม่รู้
เอาถ้าไม่ทำอะไรแบบที่พ่อบอกก็ได้ก็ไม่ทำอะไรก็ได้ ถังน้ำจริงๆไม่น่าไว้หรอกไม่ได้ใช้อะไร มีประโยชน์รั่วด้วย ขายได้ไหม ขายของเก่าได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ใช้อะไร
มันรั่วมันรั่ว
ใครจะซื้อก็ซื้อ ไม่มีคนซื้อ
พลาสติกมีคนซื้ออยู่แล้วเนี่ย สายไฟเนี่ยที่มันเขาโยงกันมาเนี่ยเราต้อง จัดการเปลี่ยนใหม่
อันนี้ก็ทำไม่รู้เรื่อง
แต่ถ้าพ่อไม่เอาก็ถอดออกไปเท่านั้นเองพ่อไม่ทำอะไรทั้งนั้นก็
ไม่มีไฟเมน นี่ต่อเข้า นี่มีก็พอ นี่ทาแล้วมันก็ดีขึ้นเยอะ
สว่างขึ้น
มาโปร่ง
มันตรงเนี้ยมันดีมันได้ที่เยอะ ค่อยๆหลอก อ่ะประมาณดั้งร้านขึ้นทางข้างบนนู่น ยังไม่เสร็จดีเลย บันไดมันไม่ค่อยแข็งแรงอะไม่เหมือนนี่ เนี่ยขึ้นมาไปเรื่อย
อ๋อที่มันเรียบ อย่างเงี้ยอันตรายมันไม่
เออมันไดไม่ได้มันต้องนั่งร้านไง
ที่เข้ามา
ขึ้นข้างบน บันไดนี่ถึงแก่ชีวิตเลย อันตราย เดี๋ยวลงหน้าหนึ่ง เนี่ยทาแล้วพอ10 ปีที่ของ
โอ้โหทาแล้วสวยขึ้นเยอะเลย
ทามันก็สว่างขึ้น
ดูมีค่าขึ้น
มันสว่าง
สวย
มันมีทำบ้างนิดหน่อยแล้วก็ทำบ้าง
นี่ขวดในบ้านเนี่ย
อะ
นี่ขวดในบ้านเนี่ย
ขวดในบ้านเขาทำน้ำหมักพ่อน้ำหมักรดต้นไม้อ่ะ ยังไม่ได้ทิ้ง
อ๋อ
ฮะ เดี๋ยวออก เดี๋ยวค่อยดึงพ่อเดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้ทีหลัง เดี๋ยวดึงออก ดึงออกแล้วก็ไม่เอาต้องใช้จอบพ่อต้องเข็ม
นี่โดน อันนี้โดน
เดี๋ยวให้มาวินเขาทำดึงออกแล้วก็
ต้องถามว่าดึงออกก็หลุด เพราะรากมันไปอยู่กับปูนแล้วมันไม่
ไม่อะไรมันไม่ลึกหรอกมันเหมือนกระถางนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยดึงออกพ่อเป็นไรไหมเนี่ยเดี๋ยวว่าไปให้คุณตุ๊กเลย
นี่แอร์ใช้ได้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้
ไม่เดี๋ยวไปให้คุณตุ๊กก็
ใช้ได้ตัวเดียว
แอร์นี่ใส่จะตังเยอะนะ ใช้
ใช้ได้ตัวเดียวแอร์
ถ้าเราจะใช้ก็ต้องซ่อม ให้ช่างซ่อมถึงจะใช้ได้
เอาอย่างอื่นไปก่อนเรื่องแอร์
แอร์ไว้ทีหลังเอาจำเป็นนะก่อน หลังคากับไฟจำเป็น ไอ้นี่มันส่วนประกอบ
ไอ้เนี่ยมันต่อหลังคาครึ่งเดียว
หลังคากับไฟอ่ะจำเป็น
ห้องเดียว
แอร์บางทีคนเช่าเขาติดเขาเอง ไอ้หลังคากับไฟอ่ะเราจะต้องทำให้เขา
ไม่มีหรอก คนติดเอง
ไม่บางคนเขาใส่เองมี
จะให้เขาเช่าเท่าไหร่
ถ้าตามสภาพก็5,000เลยแหละแต่ถ้า
แล้วใครก็จะมาติดแอร์อีก ก็ไม่รู้นะคุยกันเองมโนกันเองนะแต่ว่าคุยในเรื่องหลักความจริงอย่า เป็นต่างกันขึ้นมา เห็นแล้วเดี๋ยวอนาคตมันจะลำบาก
อยู่ที่ว่าเราไม่มีแอร์
คุยเรื่องจริงกันไป
พระเจ้า ตอนนี้ พอแล้วกลับแล้ว เรื่องใหญ่นี่ก็ดูที่จะต้อง ทำมันคือเรื่องสีเนี่ย ให้มันกลมกลืน โอ้นี่ทำแล้วดีสวยขึ้นเยอะเลย
สีอะไม่เท่าไหร่หรอกพ่อไอ้สำคัญหลังคา หลังคาต้องไม่ให้รั่วกับไฟ ไฟฟ้าเนี่ยต้องเป๊ะเลยเพราะว่าเดี๋ยว
พอเขาบอกไม่ทำอะไรไป
ไม่ไฟฟ้าสำคัญ
พอบอกตามนั้น
สีเนี่ยไม่เป็นไรพวกหนูพอค่อมๆแก้มๆแต่ไฟฟ้าเนี่ย มันจะต้องโอเคหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไฟมันรั่ว
ก็ดูดิตรงไหนหลอดตรงนั้นก็
ถ้าไฟฟ้าน่ะ
มันเหตุจากอะไร
ไฟฟ้าน่ะต้องโอเคหน่อย เพราะว่าไฟฟ้ามันสำคัญ
ที่มันจำเป็นเราก็ไม่ต้องเอาอะไรไฟ
สี สี
เยอะแยะ
ไฟเราก็มันก็จะมีแค่เบรกเกอร์ดวงไฟ แล้วก็หลังคาเตงก็บอกที่จำเป็นกับพ่อเขาอันไหนจำเป็นอ่ะคือบอกพ่อว่าอันเนี้ยมันจำเป็นอันเนี้ยควรจะต้องทำ
หลังคามัน ในห้องนอนใช่ไหม
ในห้องนอน
ตรงนี้ต้องทำ
นอนแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยสำคัญ ไฟฟ้าที่จะต้องแบบเปลี่ยนดวงเปลี่ยนหลอดอะไรพวกนี้
เธอไปทาตรงนู้นจุดใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อน
อืม มันคืออย่างนี้เขาไม่ได้เรียกเก็บหรอก คำว่าเก็บเนี่ย
ก็ทายเป็นจุดๆให้เสร็จไปเลย
กระโดดไปกระโดดมา
โดดไปมันก็เวียนหัว
อย่าทาเลยทาแล้วเสียเวลาเปล่าเธอ
ยืนทำตรงไหนตรงที่ให้เสร็จ
ไม่เสร็จสักอันเดียว
อันนี้มัน
อย่างนี้ให้เคมาทำดีกว่าแล้วให้มัน500ทาสีอ่ะยังจะง่ายกว่า
โอ้ย
ไม่ใช่เธอมาทำกระโดดไปกระโดดมาไม่เสร็จสักจุด
ไปครับ
เนี่ยกลับแล้ว กลับแล้วเหรอ
ไม่มีอะไร ทำไปเรื่อยๆ
ก็มีไฟเนี่ยที่ต้องพ่อเขาไฟฟ้าน่ะสำคัญหน่อย แต่อื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ไฟฟ้า
แต่กระจกห้องน้ำก็คงไม่เปลี่ยนใช่ไหม ไม่เปลี่ยนอะไรสักอย่าง